สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอผ้าทอมือสวยๆอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ ผืนนี้ให้โทนสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ เรียกว่าซิ่นตาหว้าสีฟ้า เหมาะสำหรับวันแม่เลยนะครับ จะซื้อฝากแม่หรือฝากคนที่เรา รักก็ได้นะครับ เป็นของขวัญของที่ระลึกแทนใจ ในวันแม่วันสำคัญนะครับ สีฟ้าสีสดใสนะครับ ตัวซิ่นนะครับ เรียกว่าลาย มน 16 นะครับ ให้สีสันสวยงามลงตัวทีเดียวนะครับ มีนกคู่ประกอบด้วยนะครับ ผืนนี้ใช้ขนเม่นในการล้วงจกลายนะครับ ใช้เวลาในการทำก็เกือบ 2 เดือนเลยทีเดียวนะครับ เฉพาะส่วนตีนจกราคา 5,800 บาทนะครับ ผืนนี้เป็นงานฝีมืองานแฮนด์เมดแท้ๆเลย 5,800 บาท สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผ้าทอมือสวยๆทางช่องผ้าทอครูดาวนะครับ หรือเพจผ้าซิ่นงามตานะครับ สวัสดีครับ